พระกษัตริย์จักกีวงองค์ที่สิบดุดน้ำทิพฟ้าประทานผ่านสวรรค์พระบารมีเป็นเอกอนเนกอน,นันต์จอมราชันทิพบบดีเป็นสีไทยขอพระองค์ทรงเดชปกเกตราชขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พระศกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสักแก้ว